ภาพยนตร์เรื่องแรกของไทยคือเรื่องอะไร หลายคนยังสงสัยและยังเป็นข้อถกเถียงกันมาก ระหว่างภาพยนตร์เรื่องนางสาวสุวรรณกับโชคสองชั้น เรื่องไหนคือภาพยนตร์เรื่องแรกของไทยกันแน่ วันนี้ Frameraid จะพาทุกคนไปหาคำตอบกันครับ มาว่ากันด้วยภาพยนตร์เรื่องนางสาวสุวรรณเป็นภาพยนตร์ใบ้แนวรักใคร่ของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อกล้าหาญมีรูปร่างหน้าตางดงามเป็นข้าราชการ ในหอพระสมุดประจำพระนคร เขาอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ ซึ่งเขาเรียกท่านทั้งสองคนว่า พ่อเย็นกับแม่มะลิ วันหนึ่ง เขาและพ่อพายเรือออกจากคลองบางหลวง ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวไทยและชาวต่างชาติ เขาและพ่อพายเรือไปตามลำน้ำเจ้าพระยา จนไปถึงหน้าวัดราชาธิวาส เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังจมน้ำ เธอชื่อสุวรรณ เป็นลูกสาวของคุณวณิชกล้าหาญจึงกระโดดลงมาช่วย และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นหน้าเธอ แต่มันทำให้เขาหลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็น ขณะเดียวกัน เขาก็มีคู่แข่ง นั่นก็คือกลองแก้ว ซึ่งหวังที่จะแต่งงานกับสุวรรณเช่นกัน เธอต้องเผชิญเรื่องราวต่างๆ รวมถึงการขัดขวางของพ่อ แต่สุดท้ายเธอก็พบกับคู่ชีวิต หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี 2466 เขียนบทและกำกับโดยเฮนรี่แม็กเรย์ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ถ่ายทำในประเทศไทย และใช้คนไทยแสดงทั้งหมด จะว่าเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกก็ไม่ผิดครับ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยชาวต่างชาติ เลยทำให้เกิดข้อถกเถียงกันว่า สรุปแล้วเราควรให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของประเทศไทยหรือไม่ อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นกันครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องโชคสองชั้น เป็นเรื่องราวของกมลมาโนชเขาเป็นนายอำเภอหัวเมืองฝ่ายเหนือ ได้รับมอบหมายให้ลงมาสืบจับผู้ร้ายคนหนึ่ง ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในกรุงเทพ เขาเข้ามาพักอยู่ที่บ้านของพระยาพิชัย และมีหลานชื่อว่าวลี ลาวัญลักษณ์ ซึ่งทั้งสองได้พบรักกันโดยเร็ว แต่วิงธงศรีซึ่งหมายปองวลีอยู่ และชอบไปมาหาสู่พระยาพิชัยบ่อยครั้ง และนายวิงคนนี้ก็คือคนร้ายที่กมลกำลังสืบจับอยู่นั่นเอง นายวิงไหวตัวทันเรื่องที่กมลตามล่าคนร้าย จากนั้นนายวิงก็วางแผนชั่วร้ายโดยส่งพรรคพวกเข้ามาทำร้ายกมล แต่เขามีความชำนาญในการระวังตัวจากโจร จึงต่อสู้และชนะพวกมันมาได้ สุดท้ายนายวิงและพรรคพวกของมันต้องหลบหนีไป กมลไล่ตามจับแต่เกิดหลงทาง นายวิงวกกลับมาที่บ้านของพระยาพิชัย และจับวลีไป แต่กมลเข้าใจว่าเป็นแผนลวง จึงวกกลับมาที่บ้านพระยาพิชัย และได้พบกับนายวิง เขาจึงตามล่านายวิงไปจนสุดทาง และเกิดการต่อสู้ขึ้น ตำรวจที่พระยาพิชัยโทรไปแจ้งมาสมทบ ร่วมจับนายวิง และสมุนของมันได้ทันเวลา นายวิงจึงถูกตำรวจจับเข้าคุกไป ส่วนกมลมีโชคสองชั้น นอกจากจะจับผู้ร้ายได้แล้ว ยังได้วลีมาเป็นภรรยาอีกด้วย โชคสองชั้น เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่สร้างและผลิตโดยคนไทยทั้งหมด เป็นภาพยนตร์เงียบ ถ่ายทำด้วยฟิล์มขาวดำขนาด 35 มิลลิเมตร ผลิตโดยกรุงเทพภาพยนตร์บริษัท ต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทภาพยนตร์ศรีกรุงของมานิตวสุวัฒน์ร่วมกับคณะหนังสือพิมพ์สยามราษฎรและศรีกรุง ภาพยนตร์โชคสองชั้น เข้าฉายครั้งแรกในปี 2470 ที่โรงภาพยนตร์พัฒนากร มีจำนวนผู้ชมสูงสุด 4 คืนกับ 1 วัน ตีเป็นจำนวนคนเท่ากับ 12,130 คน ทำลายสถิติของภาพยนตร์เรื่องนางสาวสุวรรณนั่นเอง ถ้าถามถึงความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมมองว่าภาพยนตร์เรื่องแรกของไทยก็คือโชคสองชั้นครับ เพราะเป็นฝีมือการกำกับและการแสดงโดยคนไทยทั้งหมด ถ้าเราพูดถึงเรื่องแรกก็ควรเกิดขึ้นจากฝีมือของคนไทยทั้งหมด แต่เรื่องนางสาวสุวรรณถึงจะเป็นฝีมือการกำกับของฝรั่งที่ใช้คนไทยแสดง และเข้ามาถ่ายทำที่ไทยเป็นเรื่องแรก ถ้าใครจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของไทยก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ ผมมองว่ามันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนมากกว่าครับ ส่วนตรงนี้เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวของผมครับ และถ้าหากชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Frameraid ขอตัวลาไปดูหนังก่อน สวัสดีครับ